สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับช่วงของ Camera and Gear อีกแล้วนะครับ ซึ่งเรายังคงวนเวียนกับในเรื่องของการ vlog อยู่นะครับ แน่นอนครับคนที่ใช้ vlog นะครับ ต้องใช้เลนส์มุมกว้าง และคนที่ชอบการละลายหลังที่แบบ cinematic เหมือนหนังเกาหลีนั้น ต้องใช้ F กว้างๆแล้วพอใช้ F กว้างๆ จะเจอปัญหาความสว่างที่มากเกินไปหรือว่า over exposure จึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับกับการรีวิวนะครับ N D filter ยี่ห้อ K and F Concept นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ แบรนด์จีนมั้งราคาไม่แพงนะครับพันกว่าบาท แต่คุณภาพรับได้คำเตือนคลิปนี้เป็นคลิปที่แชร์ประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ในสไตล์การ vlog แบบ minimalist ไม่ใช่เป็นผลการรีวิวจากมืออาชีพหรือ professional แต่อย่างใดได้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 และในวันนี้นะครับ เราจะรีวิวในส่วนของ V N D นะครับ หรือว่า variable N D filter ยี่ห้อ K and F นะครับ ซึ่ง V N D นั้นเป็นฟิลเตอร์ที่สามารถหมุนนะครับด้านข้างนะครับ แล้วปรับความเข้ม ของฟิลเตอร์ได้สำหรับคนที่ใจร้อนและอยากรู้ว่า เฮ้ย K and F มันดีป่าวะ ดูราคา Google มาเจอไอ้ คลิปเนี้ย บอกเลยครับว่ามันไม่ได้ดีที่สุด แต่คิดว่ามันทำงานได้ดีทีเดียวนะครับ กับค่าตัวเนี่ยพันกว่าบาทไล่ไปจนถึงเกือบเกือบ สองพัน บาท ปัญหาที่เจอกับ K and F ก็คือ กับบางเลนส์เท่านั้นนะครับ จะเกิด vignette หรือขอบดำ กับบางเลนส์ไม่เกิด แต่มันจะเกิดเฉพาะตอนเราหมุนเป็น N D สามสิบสอง นะครับ หรือว่าสูงสุด แต่ถ้าเกิดหมุนแค่ สิบหก คือไม่สุดนั้น ไร้ปัญหาครับ ความคลาดสี ความใส เราไปดูกัน แต่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จัก N D filter หรือว่าอยากเข้าใจมันมากขึ้นนะครับ ขอเวลาผม ห้าสิบ วินาทีในการเล่า ไป N D filter เปรียบเสมือนแว่นกันแดดนะครับ เหมาะแล้วก็จำเป็นมาก ๆสำหรับ flimaker หรือคนที่ชอบถ่ายวีดีโอโดยเฉพาะคนที่ชอบการที่หลังละลายแบบนี้นะครับ โดยถ้าเราเอาออกมาก็จะ over exposure แบบนี้นะครับ ปกติเราจะแก้ด้วยการปรับ F ไปที่ประมาณ หกจุดสามเนี่ยกำลังดี แม้จะอยู่ในที่ร่มก็ตามแต่ว่าแสงสว่างมากต้องการการละลายหลังที่มาก แต่ว่ากฎของการถ่ายวีดีโอนะครับ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า ถ้าเราถ่าย ยี่สิบห้า เฟรม per sec นั้น shutter speed ต้องคงที่ที่ หนึ่ง ต่อ ห้าสิบ เพื่อความ smooth แล้วก็ cinematic ในการ เคลื่อนไหว ดังนั้นปุ๊บเนี่ยพอเป็น F กว้างก็จะ over exposure แต่ถ้าอยากได้จริง ๆ นั้น การใช้ N D filter ที่ช่วยกรองแสงเหมือนใส่แว่นกันแดดที่ผมบอกไปแล้วนั้น มันจะทำให้เราสามารถเปิด F กว้างๆได้โดยไม่ over exposure หรือว่า over exposure น้อยลงนะครับ แล้วเราจะได้การละลายหลังแบบนี้ หลังจากที่เรารู้จัก N D filter แล้วนะครับ ก็มาถึงการทดสอบนะครับการใช้งานของ K and F นะครับ เสียงดังเนอะเราหนีก่อนไหม การเลือกใช้นะครับ variable เอ็น ดี filter นั้นมี option ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ผมซื้อตัว ผมซื้อตัว basic มานะครับ คือสองถึงสามสิบสอง มันมีสองถึงสี่ร้อยนะครับ ซึ่งไปถึงแปด stop ไหมอันนี้อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ ใครมีฉาดดูฉาดเอาแต่ว่าประมาณนี้ครับกับสองถึงสามสิบสองนะครับ ผมปรับตัวนี้ปรับไปสุดแล้วที่สามสิบสองนะครับ เพราะว่าเราเปิดที่ f หนึ่งจุดแปด แล้วก็ตัวนี้ กลางแจ้งกลางแดดนะครับ กลางแจ้งสว่างจัดๆแต่ถ้าเกิดเอาเข้าที่ร่มนะครับ ก็จะเนี่ยสวยงาม ออกกระแดดก็หมุนทาง เอฟ สอง แล้วใส่ เอ็น ดี filter แล้วมันจะทำให้ความคมชัดของภาพต่างไปไหมนะครับ แสงที่เข้าจะน้อยลงกว่าเดิมหรือเปล่า แน่นอนครับจุดประเด็นของมันคือต้องการให้แสงที่มันเข้าน้อยลงนั่นเอง เพื่อคงความละลายหลังไว้นะครับ แต่ถามว่าความคมชัดต่างจากเดิมไหม ก็ตามที่เห็นเลยครับ ตัวนี้ถ่ายด้วยกล้อง Sony เอ เจ็ด ซี นะครับ กับ Sony ยี่สิบ มิลลิเมตร เอฟ หนึ่งจุดแปด คุณภาพของ K&F นั้นซึ่งเป็นแบรนด์จีนนะคิดว่าแบรนด์จีน แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าถูกเกือบที่สุดแล้วล่ะที่มีในตลาด ซึ่งเท่าที่ลองใช้มานั้น ถ้าเราปรับเนี่ยไม่ได้มืดมากเนี่ยคุณภาพค่อนข้างดี แต่พอเราปรับเป็นที่ เอ็น ดี สามสิบสอง ตอนนี้นะครับ มันจะติดขอบ vignette นิดดำๆซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ร่มนะครับ แล้วปรับ เอ็น ดี filter นั้นไปที่สว่างมากหน่อยนั้นขอบขอบดำนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็น ซึ่ง vignette ตรงนี้นั้นสามารถแก้ไขได้ไม่ยากเลยนะครับ ใครที่ใช้การตัดต่ออยู่แล้วเนี่ย คงจะรู้ว่ามันแก้ vignette ง่ายมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดผมสลับมาใช้เลนส์ซัมยางนะครับ สิบแปดมิลลิเมตร f สองจุดแปด นั้นผมเปิด f กว้างสุดที่ สองจุดแปด เอ่อผมไม่จำเป็นจะต้องปรับ เอ็น ดี filter ไปมืดมากนักนะครับ ฉะนั้นผมจะไม่ต้องมานั่งแก้ปัญหา vignette หรือถ้าเกิดเรานะครับออกเดินกลางแดดดูว่า f สองจุดแปด ซึ่งจะเป็น f หลักๆที่ส่วนมากจะใช้กันเป็นหลักนะครับสำหรับ vlogger นะครับ ผมเปิดไปที่มืดสุดนะครับ ได้ประมาณนี้ ที่เห็นไหมฮะ มันไม่มี vignette เลยนะครับ ก็จะเรียกว่าใสทั้งภาพไม่ต้องแก้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ กับ สิบแปดมิลลิเมตรของซัมยัง เอ เราลองเลนส์อีกตัวไหมครับที่ผมชอบเอามา vlog กับ Tamron ยี่สิบมิลลิเมตร f สองจุดแปด สำหรับ Tamron นะครับก็แห่ขึ้น vignette เช่นเคยนะครับ ตามความคาดหมาย ซึ่งเราก็ไม่ใช่เซียนขนาดนั้นนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าความเกี่ยวข้องของตัว filter size ที่ หกสิบเจ็ดมิลลิเมตรหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่าโครงสร้างของเลนส์มุมกว้าง ยี่สิบมิลลิเมตรทำให้เกิด vignette ได้ง่ายขึ้นนะครับกับฟิลเตอร์ของ K&F แต่ที่แน่ๆนั้น เวลาเราหมุนลงมานะครับ ให้มันฟิลเตอร์ไม่ได้ทำงานที่ เอ็น ดี สามสิบสอง นั้น เอ็น ดี อื่นๆนะครับ ไฟล์ภาพสวยงามแล้วก็สีหวานตามสไตล์ Tamron ตกลงรีวิวเลนส์หรือว่ารีวิว เอ็น ดี filter ไม่รู้ สำหรับผมแล้วเนี่ย nd filter ตรงนี้นะครับ ผมซื้อมาเนี่ย ราคาผมซื้อจากในเว็บ K&F นะครับ ห้าสิบสาม เหรียญสำหรับไซส์ หกสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งแต่ละไซส์ก็จะแตกต่างไปพอเล็กลงเนี่ยอย่างนี้เป็นซัมยางนะครับฟิลเตอร์ ห้าสิบแปด ก็จะถูกลง และไซส์ หกสิบเจ็ด มิลนะครับ ที่เราใช้เป็น reference อยู่ตอนนี้นั้น ผมเปิดในเว็บเอ่อ Shutterbee นะครับ ที่เป็นตัวแทนนำเข้าของ K&F อย่างเป็นทางการนั้น ราคาตอนนี้นะ ลดราคาจาก หนึ่งพันหกร้อย เหลือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาท ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วครับ ผมเป็นสาย cheap คือเลือกจากถูกไปแพง พอเจอของถูกแบบพันกว่าบาท แล้วปัญหา X cross นะครับ ก็จะมีเงาคาดเงี้ยข้างเดียวบ้างกากบาทบ้างมุมบ้างเนี่ย ปัญหานั้นไม่เจอส่วนไฟสวยไฟใสหรือไม่อย่างไรนะครับ เห็นกันมาตั้งแต่ตลอดทั้งคลิปเลยว่าทั้งหมดนั้นผมใส่ nd filter ของ K&F ตลอด และทั้งหมดนั้นจบหลังกล้องนะครับ ไม่ได้แต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ มีปรับเสียงบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง เป็นไงบ้างครับกับภารกิจออกไปตากแดดนะครับ ถ่าย ทดสอบ nd filter ให้ดูกันเพื่อนๆคงเห็นกันแล้วว่ามันรับได้รับไม่ได้นะครับสำหรับผมนั้นต้องบอกว่ารับได้มากๆกับราคาพันกว่าบาท แต่ได้คุณภาพที่เฮ้ยระวังแค่ไม่หมุน เอ็น ดี สามสิบสอง หรือไม่หมุนให้สุดเท่านั้นเองนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่จะมาเตือนกันตอนท้ายคลิปนะครับ คือ ผมนะครับสั่งซื้อมาเนี่ย ผมลองสั่งซื้อ ผ่านเเว็บ e-commerce บ้านเรานะครับ ก็ได้รับของมาแล้วเนี่ย ไม่รู้แท้หรือเทียม แต่ใส่ปุ๊บเนี่ยมันเกิด X เอ่อ effect ก็คือมีคาดเงาดำๆบ้าง หมุนไปก็หมุนหนี หมุนไปก็หมุนหนีอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าไม่โอเค เราเจอของปลอมมาแล้วก็เลย เฮ้ย บางคนที่ลองใช้ K แอนด์ F แล้วบอกว่าเฮ้ยของแม่งห่วยว่ะ อาจจะโดนของปลอมก็ได้ เพราะผมเนี่ยทั้งกำเนี่ยยังไม่เจอ ตัว cross effect เลยนะครับ แล้วก็เงาอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอเลยอ้อบอกก่อนนะครับว่าการใส่ nd filter นั้นไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดก็ตามจะถูกจะแพงเกิด vignette หรือขอบมืดเสมอนะครับ เพียงแต่ของดีก็จะเกิดน้อยมากๆบางๆ ส่วนของที่ไม่ดีก็จะเกิดเยอะหน่อย กล่องนะครับที่ผมเท่าที่ผมลองซื้อมานะครับจะจะเจอกล่องอยู่ประมาณ สองแบบนะครับหลักๆ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันอย่างไรแต่ว่าทั้งสองสีนั้นผมสั่งจากเว็บเขาโดยตรง ตัวกล่องนั้นนะครับ ด้านหน้าก็เป็นโลโก้สวยงามนะครับ ด้านหลังรายละเอียดต่างๆ โดย ตัวขนาดต่างๆ ก็จะอยู่ที่สติกเกอร์นะครับ เปิดกล่องมาพับนะครับ ก็จะเป็น เคสพลาสติกสวยงามนะครับ ด้านในก็แอบแกะแล้วก็คือเป็น nd filter ที่มีคุณภาพดีทีเดียวนะครับถือวัสดุที่เขาทำนั้น ทำมาดีทีเดียว ด้านข้างก็จะมีบอกเลยนะครับว่านี่คือ เอ็น ดี สอง นะครับ คือต่ำสุดแล้วก็หมุนไปถึง เอ็น ดี สามสิบสอง ตรงจุดนี้ การกดตรง coating นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ผมโดนมือเนี่ยโดนหลายทีแล้วก็ยัง ไม่เกิดรอยนิ้วมือได้โดยง่ายนะครับ เรียกว่าต้องมือมันจริงๆ ถึงจะเกิดรอยนิ้วมือบนหน้าเลนส์ได้นะครับ ส่วน nd filter ที่มันดีกว่านี้หมุนยังไงก็ไม่เกิดขอบดำหรือ vignette นั้น เดี๋ยวค่อยๆไปลองหาดู ว่ายี่ห้อไหนที่คิดว่าราคาไม่แรงแล้วจะมาเล่าให้ฟังกันใหม่นะขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ดูจนจบคลิปนะครับ อยาก support ช่องของผมนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ผมนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ผมพี่อาร์ตลาไปก่อนพบกันใหม่กับคลิปหน้าในช่วง Camera and Gear จะรีวิวอะไรนะครับ เจอกัน สวัสดี บาย